บรรยากาศบ้านนอกเฮา
บ่ได้ท่าเขาก่อน
โอ้ คิดฮอดทางอีสานเด้ คือกันให้ บ้านเฮือนซานเขาเจ้านี่ สะอาดสะอ้าน หรูหรา บ่อึดไม้อึดไหลนะ เฮือนงามๆ ทั้งนั้นเลย สร้างบ้านหลังเป็นล้าน 2 ล้านหมดแล้ว เฮือนเขาเขียว กลับมาจากไปส่งเต็นท์ บรรยากาศขอนแก่น
ไป ปิดประตูละ รอดตายละ
สังเกตเพิ่นสิมีเฮือสำรองไว้เนาะ แต่ละหลังนี่สิมีเฮือ เพราะว่าน้ำขึ้นก็ได้แต่ขี่เฮือเด้ แต่สิเสียหายเด้ คันน้ำท่วมเฮือนนี่ เฮือนงามๆ นี่ก็สิขี้ตมขี้ละหยังเต็มเด้ โอ้ย สอนเขาเจ้าสร้างเฮือนสร้างซาน
ก็บ่ดี
แม่น แต่ก็บ่เป็นหยัง แต่ 100 ปีขึ้นหลังเขาก็อยู่กับขี้ฝุ่นนั่นล่ะมา เพิ่งสิมาทางดำจักกี่ปีเอง 10 20 ปีเอง แม่นบ่ เขาก็ยังอยู่ได้ เขาอยู่กับขี้ดินขี้ดอนมาเป็นพันๆ ปีแล้ว ขี่เกวียนมาเป็นพันปีแล้ว
ข้างในบ้านมีแต่เฮือนหลังใหญ่เลย
เขาเจ้าทำอาชีพหยัง เขาเจ้าคือรวยคักรวยแน่แท้ เฮ็ดนาปัง พู้นน่ะมีรถสีข้าวต่างหากพู้นน่ะ
รถดูดข้าว
รถดูดข้าว โอ้ รวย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  ขายข้าวรวยเด้อ บ่แม่นหยังนี่ ขายข้าวเฮ็ดนาแซงขายนี่ ฮู้แล้วว่าที่มาคือขายข้าว
เจ้าทำมาเบิ่งกับข้าวเหลือง
โอ้ย สวรรค์ นี่แหละเม็ดเงินเขาเจ้ามาจากข้าวนี่แหละ งาม สวรรค์ เมืองลาวกับเมืองไทยมันก็อันเดียวกัน อิหยังก็คือกันเบิด ซุอย่างซุแนว ภาษาเว้าปากจา วัฒนธรรมการกินอยู่คือกันเบิด เวียดนามลำเซ
เซ เป็นแม่น้ำ
แม่น้ำใหญ่ เป็นสายเลือดเลยล่ะบัดเนาะ อันนี้ปลูกเฮือนปลูกซาน ทำการเกษตร ใกล้ห้วยน้ำลำเซ ถือว่าอุดมสมบูรณ์สุดๆ เลยบัดเนาะ บ่มีแล้ง มีแต่ท่วม
<laughs>
มีแต่แล้ง บ่มีแล้ง มีแต่ท่วม อุดมสมบูรณ์ บ่มีแล้ง มีแต่ท่วม ถนนหนทางเฮายังคือกันกับอยู่ขอนแก่นนั่นแหละ อยู่บ้านคืนหลัง 20-30 ปีก็จังซี่ล่ะ ไปตลาดก็ได้ ไปมาตลาดก็ถนนหนทางซี่ล่ะ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงบ่ได้ซั่วสิฮอดบ้าน ไปหลบหลุมอยู่ปานนี้แหละ ที่นี่เมืองคำม่วน แขวงคำม่วน เมืองเซบั้งไฟ เมืองเซบั้งไฟ บ้านยางคำ ข้างหน้าก็จะเป็นแม่น้ำ แม่น้ำลำเซ